โอ้ <laughs> อะไรวะ โหดนะแล้วเลยนะ ครับก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวพามา <coughs> ตีรังต่อเป็นอีกหนึ่งรังนะครับผมที่เรา ย้ายมาเลี้ยงนะครับ ก็ไป จัดการเลยครับ มาเดี๋ยว หน้ารูคือตรงนี้ครับผม มาเราได้องศาของหน้ารูแล้วมา เทน้ำมันเลย โอเคท่านผู้ชม นี่ครับ อุ่นนะครับผม บีบน้ำมันลงไปครับ หลังนี้ พอสมควรอยู่นะครับ โอเค ฟังเสียงครับ นี่ครับผม ครับท่านผู้ชมหลังนี้ก็เป็นรังที่ผมตาม ที่รังมันโดนตอหลุมบุกนะครับ ก็ หลังนี้เป็นถอดรังที่3โอเค เดี๋ยวรอแม่สลบครับเริ่มเงียบนะครับครับผมก็นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้แม่มันที่อยู่ส่วนด้านบน ตกหล่นลงมาเพื่อให้มันสลบหมดนะครับงั้นเป็นอันตรายต่อเรานะครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ <coughs> เริ่มนิ่งนะครับขอไปใช้ลง มา สลบแล้วครับผม ไป สลบหมดแล้ว มาท่านผู้ชม เรามาจัดการถอดตัวอ่อนกันเลยครับ อยู่ด้านล่างครับ ตรงนี้ก็ฟื้นนะครับแล้วดูตัวอ่อนข้างล่างครับ สวย โอเค สวยงาม มาจัดการเลย ทิ้งไว้หนึ่งแผ่นนะครับเดี๋ยว โอ้ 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 <laughs> อะไรวะ โหดนะเร็วเลยนะ โอ้ย โอ้ยังเหลืออยู่โอ้ อ่อนเกินครับฝนตกสวยเลย ไปนี่ครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม
มีหาตลอดอ่ะ
<laughs> ตบแรงไปหน่อยท่านผู้ชม เป็นไร ผมจะทำการ ให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะครับว่า เดี๋ยวแม่ไม่สลบนะครับผมอันตรายมาก โอเค จับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคสวย ไปแผ่นที่สองได้มาละ โอเคมา จับต่อ อย่าลอกเลียนแบบนะครับผม ท่านไหนไม่ชำนาญ อันตรายมากเจ็บ ปวดด้วย โอเคมา แผ่นที่สามครับ โอเคท่านผู้ชมได้มาละ ตัวนี้ห่าง อยู่ ห่างอยู่ครับ ไม่เป็นไร ไป กัดต่อเลย ดูด้านล่างครับดูด้านล่างวะ
ห่างไหม
ห่างคือ นี่
อยู่บน
เนี่ยนะนั่นนะครับ นั่น
ตาย
เหลืองครับเหลืองแล้ว
อันตราย
ลงเร่งนะครับท่านผู้ชม แม่ฟื้นไวมาก ติดกิ่งไม้ครับผม นี่ไม่มี ทิ้งไป
ไปบนไปบน เฮ้ย
โอเคท่านผู้ชม ไปตรงนี้ทิ้งไว้ เพราะว่า
ฟื้นแล้ว
มัน
ห่างกัน
ห่างละทิ้งไว้ให้เขาหุ้มใหม่นะครับ โอเคไป ท่านผู้ชม ตอนนี้ทิ้งไว้2แผ่นครับ2แผ่นไป ห่างด้วยครับหลังนี้ แต่ตัวอ่อนลักษณะแล้ว ตัวใหญ่อยู่ไปน่าจะได้ ประมาณโลครึ่งโลครึ่งก็พอละ ได้แล้วครับผม เราไปชั่งกัน มุมเดิมมุมเดิม มาลุ้นกัน ชั่งตรงเป๊ะ แผ่นใหญ่แต่ตัวอ่อนไม่ค่อย โอเคเลยหลังนี้ อ่อนไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็โตอยู่ นี่สวยอยู่ แผ่นสอง ตอนนี้ก็เกือบเต็มนะต้องออกต่างๆไว้รองข้างล่างนะครับ โอเค มา ชวบเกือบสอง ก็ไม่ได้ คือเราทิ้งไว้ตรงนู้น2แผ่นนะครับให้มันสร้างต่อ เป็นโล 9 โล9ขีด เกิดอะไรขึ้นหลังนี้ ก็ แต่ตัวอ่อนมันสวยนะครับตัว ลูกมันตัวอ่อนเขาเรียกตัวอ่อนแก่ ตัวแบบนี้จะไม่มีขี้นะครับผมเตรียมออกเป็นตัวแล้วขี้ไม่ค่อย นะครับสังเกตดำๆที่ไม่ค่อยมีนะครับ สวยเลย โอเค ก็คิดเป็นเงินก็กิโล700คิดเป็นเงิน 1,300 โอเครังนี้ก็เป็นรัง ที่ผมโดนต่อยนะครับก็โอเค รัง ตัวอ่อนสวยก็เดี๋ยวไปส่งแม่ค้ากัน ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นรังที่3แล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ